ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ผมจะแนะนำก็คือมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ให้เลือกเป็น วาย เอช สามร้อย นะครับตะกร้าแรกเลย อันแรกนะครับ อันแรกนี้นะครับ วาย เอช สามร้อย Android สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะไม่สามารถดู Netflix ได้ ราคามันจะถูกก็จริงนะครับ แต่ไม่สามารถดู Netflix ได้ เลือกอันนี้นะครับ วาย เอช สามร้อย ประมาณนี้เลย ภาพเป็นไงครับผม ชัดไหม ถือว่าใช้ได้อยู่เด้มีลำโพงในตัว ควบคุมทั้งหมดผ่านรีโมทนะครับ โอเค ผมจะกดกลับให้ดูนะ นี่ครับคือภาพที่ได้แล้วก็เสียงที่ได้นะครับ เสียงกับประมาณนี้เลย เพิ่มได้ลดได้นะครับ เสียงเราสามารถลดได้เพิ่มได้ผ่านรีโมทนะครับ ตัวนี้มันเก็บปลายทางได้นะครับก็สั่งเป็นเก็บปลายทางได้ เอาไว้ดูคอนเทนต์ก็ถือว่าได้นะครับ